นี่สิเป็นข้างนอกที่ลูกค้าสามารถเห็นราคาของเฮาโดยตรงนะคะว่าราคาแนวกินของเฮาคือ119โครนจั่งซี้สมมุติเนาะค่ะ เพิ่นก็สิเห็นแบบนี้ค่ะ ทุกอย่างสิขึ้นแบบนี้นะคะ ถ้าลูกค้าบ่ต้องการที่สิจ่ายเงินสด เฮาก็สิมีเป็นบัตรให้ลูกค้ารูดแบบนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สาวอุดรในต่างแดนค่ะ เดี๋ยวเรามาทำงานกันนะคะพี่น้องค่ะ Hej, hej! Hej!
Hello!
Hallå, hallå!
Är det färdigt?
Ja, där.
Ja, det är jättebra.
Ja. Får jag en buffé då? Eller vad heter det?
Ja.
Vi får se.
En stor stark utan alkohol.
Nej, jag tar
Alltså.
Så.
Såna räkor.
Räkor.
Helvete vad ris.
Ja, men det ska bli
Så vill jag ha sån här kyckling.
Kyckling.
Vad fan ska jag plocka det?
Ja, det är
Så jag hämtar jag en gång till sen.
Jajamän.
Eller tre gånger.
Ja, det kan du göra. Tack.
Vad fan kostar det då?
Ja, lite grann kostar det. Ja. Det är billigt. Det är billigt. Ja. Ja.
Varsågod.
Ja.
Har du en sked till den?
Ja, den.
Eller vad är det?
<laughs> Så.
Vad ska du ha?
Jo, räcker tar vi så här, va? Ja, det är bra så. Och så två vårrulle. Ja, det är bra.
Det är bra idag.
Jag kommer tillbaka.
Ja då. Kan ta denna sidan också, det går bra.
Jättebra.
Tack.
Ja,
Du kan komma denna. Ja.
Jag har inte betalt.
Ja. Så, varsågod.
Inte för mycket ris.
Ja.
Inte mycket.
Ja.
Det räcker. Du kan ta sånt istället. Vad är det för någonting? Nudlar?
Ja.
Ja, då tar vi lite grann sånt. Och så vårrulle.
Ja.
Två, tre stycken, tre stycken, eller fyra. Ja. Och så någon sån här kycklinggrej. Vad är det
Det är kyckling.
Vad är det? Är det kyckling?
Ja.
Lite grann så.
Du kan gå in en gång till.
<laughs> Kan komma många gånger, det går bra.
Ja, det räcker så då nu. Ja.
Varsågod.
Bestick och sånt finns det där, ja.
Ja.
Ja. Så. Och sen så.
ก็สิประมาณนี้ค่ะ เฮาสิตักแนวกินให้เพิ่น เฮาสิตักแนวกินให้เพิ่นแบบนี้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้เฮาบ่ได้ปล่อยให้แขกตักเองค่ะ เพราะว่าเฮาอยู่ในช่วงโควิดค่ะ ทางร้านก็เลยสิแบบว่าตักให้เพิ่น บ่ให้เพิ่นเข้ามายุ่ง บ่ให้เพิ่นเข้ามาตักในร้านของเฮาเองค่ะ ต่อกันจักหน่อยนะคะ ด้วยผัดไทยไก่ค่ะพี่น้องค่ะ จัดการกับไข่กับกระเทียมของเฮานะคะพี่น้อง เห็นไหมคะ พอได้ที่เฮาก็ใส่ไก่ลงไปค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ พอไก่ปานกลางเฮาเพิ่มความร้อนค่ะ มันสิเปลี่ยนอยู่ในมือของเฮา เฮาสิฮู้โลดค่ะพี่น้องค่ะ สุกแล้วค่ะไก่เฮา ตามด้วยเส้นค่ะพี่น้องค่ะ สาวอุดรใส่เส้นนั่นกานางรำนะคะพี่น้อง เส้นแห้งค่ะ เฮาบ่ได้ใส่เส้นเปียก เพราะว่าเส้นเปียกนี่สิมีราคาค่อนข้างสูงค่ะพี่น้อง เฮาก็เลยใส่เป็นเส้นแห้งค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เส้นแห้งกับผัดสวยคือกันค่ะพี่น้อง คือมันอยู่กับน้ำซอสของเฮานำ สาวอุดรว่าค่ะ สีผัดไทยของเฮานี่ ทางร้านเฮานี่สวยงามค่ะพี่น้องค่ะ อุ้ย พอดี เดี๋ยวน้องสาวอุดรเพิ่นกำลังแต่สิแช่เส้นค่ะ เดี๋ยวสาวอุดรสิไปขอเส้นมาให้ เดี๋ยวปิดหม้อไว้ก่อนค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง อุ้ย เพิ่นตัดไว้อย่างนี้ เราเกียบว่าของเขาเหี่ยค่ะ นี่ค่ะ เส้นที่สาวอุดรใส่นะคะพี่น้อง เป็นเส้นกานางรำค่ะ นี่ค่ะ ต่อค่ะพี่น้อง อันนะ ผัดไทยทางร้านเฮา เพื่อนเก่าของสาวอุดร FC เก่าของสาวอุดรก็สิฮู้นะคะว่าสาวอุดรบ่ได้ผสมถั่วลงไปในผัดไทยค่ะพี่น้องคะ สาวอุดรแยกนะคะ แยกเป็นกล่องให้เพิ่นต่างหากค่ะ เพราะว่าบางคนเพิ่นแพ้ถั่วแล้ว เพิ่นบ่ได้บอกกับทางร้านเฮา เพิ่นกะยากค่ะพี่น้อง ยากหลายอย่างค่ะ สาวอุดรก็เลยแบบป้องกันง่ายๆ แบบว่าแยกถั่วเลยดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ หน้าตา ถ้าเกิดอิหยังขึ้นจั่งซี้ เพิ่นแพ้แล้ว เพิ่นกินแล้ว เพิ่นแพ้ เพิ่นหยังจั่งซี้ เพิ่นสิโทรเข้าไปในหม่องดูแลทางนี้เลยนะคะ เขาก็สิออกมาตรวจมานั่นมานี่ของเฮา เขามีสิทธิ์สามารถสั่งให้เฮาปิดอิหยังร้านแบบนี้ได้เลยนะคะ ถ้าลูกค้า คือถ้าลูกค้าของเฮามีอันตราย คือแพ้ คือเป็นอิหยังจั่งซี้นะคะพี่น้อง ลูกค้าก็คือถูกเสมอนะคะ ถึงเพิ่นสิบ่ได้บอกเฮากับทางร้านเฮา เฮาเฮ็ดผิด เฮาก็ต้อง จักสาวอุดรสิเว้าว่าจั่งใดค่ะ ลูกค้าคือพระเจ้า ว่าจั่งซี้บ่พี่น้อง คันบ่มีเพิ่นกะ เฮาก็ขายต่อไปบ่ได้จั่งซี้นะคะ เฮาก็เลยแบบว่าต้องเฮ็ดให้ถูกใจเพิ่นทุกอย่าง ถึงบางเทื่อเพิ่นอาจสิผิดนะคะพี่น้อง <laughs> แต่ว่าเฮาก็ต้องยอมรับเอาว่าเฮาผิดค่ะ เถียงเพิ่นบ่ได้ค่ะ นี่นะคะพี่น้อง หน้าตาผัดไทยของเฮาค่ะ สีสวยงามมากมายเลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ผัดไทยร้านสาวอุดรค่ะ ผัดไทยไก่ค่ะ เดี๋ยวสาวอุดรสิเอาถั่วมาให้เบิ่งนะคะพี่น้องว่าสาวอุดรนั่นขายชุดหนึ่งนี่แบบใดค่ะ เฮาสิแยกถั่วแบบนี้ให้เพิ่นเลยนะคะ นี่ค่ะ ชุดหนึ่งผัดไทยของเฮาพร้อมถั่วแบบนี้ค่ะ ผัดไทยไก่นี่เฮาสิเริ่มต้นที่ 95 โครนนะคะพี่น้องคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไปขายของต่อกันนะคะพี่น้อง การทำงานของเฮานะคะพี่น้อง ถ้าช่วงเฮาเสิร์ฟแขกจั่งซี้ เฮาสิแบบว่าได้ย่างกิน <laughs> ไปนะคะ อยากกินกาแฟก็ย่าง ได้ย่างกินอีหลีค่ะพี่น้อง คือสาวอุดรนี่ สาวอุดรกินกาแฟนะคะ ย่างกินไปค่ะ กลับขึ้นมา มาต่อจั่งซี้ค่ะ ช่วงเฮาเฮ็ดสิเป็นอยู่ประมาณนี้ค่ะ อย่าว่ากันนะคะพี่น้อง <laughs> Kan få det.
Ja, jag kan ta den. Det var bra.
Tack så mycket.
Tack, tack.
Tack så mycket.
Tack. Och så ställer vi så. Det var en till.
Tack, tack, tack.
Tack för den.
Ha det så bra. Hej då. Hallå, hallå. Jag kommer strax.
Jag tar med mig en paket.
Ta med då.
Ja.
Sådär. Behöver du påse?
Nej.
Så, 89. Vill du ha ris på den?
Ja, lite ris bara.
Ja.
Ta räkor.
Räkor. มื้อนี้แขกกินกุ้งดีค่ะ
Och biff.
Biff.
Och så kan du ta några sådana kycklingar också.
Där.
Det räcker så.
Det är bra?
Ja, det är bra så.
Så. นี่ค่ะ กล่องหนึ่ง
Har du någon bra sås till kycklingen eller någon sån
Kyckling, ja. Jag fixar. Där, varsågod.
Tack så mycket.
Tack själv. Ha det så bra. Hej då. Tack detsamma. Hej, hej. Nion's Thai Global, hej. Ja. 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 Det tar ungefär en kvart. Ha det så bra. Hej. Nion's Thai Global, hej. Det går bra. Ja.
Ja, vilken kött? Kyckling. Ja, det är bra så. Det tar fänkål. Hej, hej. 18 ไก่ ลบโหระพา เอาบวกเผ็ด บวกเผ็ดได้สตาร์ก บ่แม่นเห็ด นี่ค่ะ หน้าตาเครื่องคิดเงินของสาวอุดรนะคะ ทุกอย่างสิบอกในราคาแบบนี้ให้เฮาเห็นเลยค่ะ คือไก่ คือหมู คือหยังจั่งซี้ค่ะ สมมุติว่าไก่ของเฮานี่นะคะ เพิ่นสั่งไก่นี่ค่ะ มันก็สิเป็นบอกว่าเบอร์นั่น เบอร์นั่น เบอร์นี้ เบอร์นี้ ราคาเท่านี้ เท่านี้จั่งซี้ค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นสิมีบอกทุกอย่าง คือแบบว่าจั่งใดล่ะ มีอยู่ในนี่หมดค่ะ เพราะว่าภาษีต่างประเทศน่ะค่อนข้างแฮงค่ะพี่น้อง เฮาต้องเฮ็ดให้ถูกต้องตามของเขาอยู่นี่นะคะ แล้วมันก็สิมีจอบอกราคาของเพิ่นนำข้างบนนี่ค่ะ นี่จ้ะ ที่เป็นจอโชว์ให้ลูกค้าเบิ่ง เดี๋ยวสาวอุดรสิออกไปข้างนอกให้เบิ่งนะคะ นี่สิเป็นข้างนอกที่ลูกค้าสามารถเห็นราคาของเฮาโดยตรงนะคะ ว่าราคาแนวกินของเฮาคือ 119 โครนจั่งซี้ สมมุติเนาะค่ะ เพิ่นก็สิเห็นแบบนี้ค่ะ ทุกอย่างสิขึ้นแบบนี้นะคะ ถ้าลูกค้าบ่ต้องการที่สิจ่ายเงินสด เฮากะสิมีเป็นบัตรให้ลูกค้ารูดแบบนี้ค่ะ ส่วนหลายนี่เฮาอยากให้ลูกค้ารูดบัตรมากกว่าลูกค้าจ่ายตังค์นะคะพี่น้อง เพราะว่ามันสะดวกสบายกับทางร้านเฮานำค่ะ คือถ้าเพิ่นบ่สะดวกสบายที่เพิ่นสิจ่ายบัตร เพิ่นลืมเอาบัตรมา เพิ่นก็สามารถที่สิจ่ายผ่านโทรศัพท์ได้คือกันค่ะ เป็นอีกอันทางสะดวกสบายชนิดหนึ่งของลูกค้าของเฮานะคะ เพิ่นก็แค่กดเบอร์ของร้าน แล้วก็ใส่จำนวนเงินที่เพิ่นสิจ่ายออกไปนะคะ แล้วก็เรียบร้อยคือกัน คล้ายๆ กับจ่ายบัตรค่ะ ถ้าฮอดกำหนดบ่าย 2 ที่เฮาเอารุ่นออกนะคะพี่น้อง ทางร้านเฮาก็สิเก็บพวกผ้าปูตอกปูโต๊ะอิหยังออกหมดนะคะ เพราะว่าถ้าหมดช่วงนี้แล้วเฮาสิบ่ให้ลูกค้ามานั่งกินอยู่ในนี้เลยค่ะ ถ้ากายเวลาบ่าย 2 ออกไปแล้ว ส่วนหลายเฮาสิแบบว่าให้ลูกค้าสั่งกลับบ้านค่ะ สาวอุดรบ่เข้าใจว่าเวลาสาวอุดรออกมาถ่ายข้างนอกน่ะ มันสิเป็นสั่นดึกๆๆๆ จั่งซี้ เป็นคือมีแสงสะท้อนเข้ามานะคะพี่น้อง สาวอุดรเลยบ่ค่อยอยากออกมาถ่ายวิดีโอข้างนอกค่ะ เดี๋ยวแต่ว่าสาวอุดรก็สิค่อยปรับค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆ นะคะ พี่น้องคะ มีแขกสองคนนั่งกินอยู่ข้างนอกค่ะ แต่ว่าสาวอุดรบ่ได้ถ่ายให้เห็นหน้าเพิ่นก็บ่ได้เป็นหยังดอกค่ะ นั่นค่ะ ก็สิอยู่ประมาณนี้นะคะ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็คือเก่าเหมือนเดิมนะคะ พี่น้องคะ สาวอุดรฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ ซับสไครบ์ กดแชร์ให้สาวอุดรนำแหน่เด้อค่ะ กดติดตามให้สาวอุดรเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้สาวอุดรต่อไปแหน่เด้อค่ะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ